เออแม่งชาชานะ
ใช่เหรอ
ชานะ
ชาว่า
ส้มพี่
หืม ถามเตดูเตรู้ดี พี่อมได้รับรางวัลอะไรครับ ปีนี้
ผมเหรอครับ
โอ้อ่านก่อน เดี๋ยวอ่านด้วย
เป็น Artist Award ครับผมของผม
อ่า
ศิลปินที่เป็นที่รู้จักในที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ครับก็ดีใจมากๆครับ ขอบคุณทาง Japan Expo นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ gmmtv ที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสทำงานนะครับผมก็
มันไม่มีเขียน
ตื่นเต้นดีใจมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้เป็น
เป็นนักแสดง
ที่ได้ที่สร้างชื่อเสียง
ส่วนหนึ่งในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นครับ
ใช่ก็ของเตนิวก็เป็น
พี่เตนิวได้รางวัลเดียวกันครับเป็น
นักแสดงที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
สร้างชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นครับผมใช่
ใช่ครับ ใช่ก็เป็นรางวัลที่แบบอาจจะเป็นเรื่องของซีรีส์นะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ได้เล่นซีรีส์ที่มีการแบบ adapt มาจากมังงะของทางญี่ปุ่นครับผมแล้วก็เราได้ใส่ culture ความเป็นไทยหลายอย่างลงไปก็รู้สึกว่าแล้วก็ ก็มีแฟนๆชาวญี่ปุ่นตอบรับดีด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการเขาเรียกว่าแชร์ culture ที่น่ารักกันอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับผมก็รายละเอียดต่อไปสามารถเพียงได้เลยครับ
ครับผม ครับผม
ครับก็เค้กได้รับรางวัล Producer Award นะครับที่จริงปีนี้ gmmtv ได้ทั้งหมด 5 รางวัล ทุกรางวัลก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กันระหว่างไทยและก็ญี่ปุ่นนะครับ จริงๆ gmmtv ยังมีแผนที่จะตามแผนการของเราเนี่ยก็ยังจะมีการทำงานร่วมกับทางญี่ปุ่นต่อไป ทั้งการ ไปทำกิจกรรมที่นั่นที่จริงน้องๆทั้งหมดที่ก็เดินทางไปญี่ปุ่นกันแทบจะทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีงานที่เกี่ยวกับการ adaptation กับญี่ปุ่นที่ยังมีอยู่อย่างเรื่อยๆครับตามแผนงานก็มีไว้อีก 2 เรื่องนะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามแล้วก็ดีใจที่ศิลปะบันเทิงถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือหนึ่งสะพานที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองชาติแน่นแฟ้นขึ้นครับ
ครับจิมกับซีก็รางวัลเดียวกันครับ เป็น Relationship Award ครับเป็นรางวัลสร้างความสัมพันธ์ให้กับประเทศไทยญี่ปุ่นแล้วกันครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้รางวัลนี้กับผมครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณทางคณะกรรมการด้วย ซึ่ง ผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่จริงๆมันมีอะไรที่นู่นเยอะ แล้วก็คือเราชอบที่นั่นด้วยชอบวัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วก็อยากจะเขาเรียกอะไรสานสัมพันธ์กันตอนต่อไปยาวๆก็ยังไงก็ฝากด้วย
ของนุกจะเป็น Media and Influencer Award รู้สึก ดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัล
Actor Award
จากทาง Japan Expo ก็ขอบคุณมากกับ gmmtv ที่ได้สร้างโอกาสให้ผมได้ซีรีส์หรือว่าได้รับโอกาส ด้วยแล้วก็คอนเทนต์ที่ผม พยายามทำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ของตัวเองหรือว่า TikTok มอยก็แล้วแต่ต่างๆคอนเทนต์ต่างๆใน ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยนะครับ
ครับผมก็มีที่บอกไปครับผม
ครับก็ของเตนิวกำลังจะมีเร็วนี้มีคอนเสิร์ตพีเบก้านะครับก็วันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับเป็นการรวมตัวของ 6 ท่านนะครับเตนิวออฟกันคริสสิงนะครับผมก็ตอนนี้บัตรหมดแล้วเหลือสามารถถ้าใครอยากดูนะครับก็ซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้นะครับผมเตรียมตัวเลยนะครับวันที่ 22 มีนานะครับเป็นธีมงานวัดครับผมก็เป็นการ culture แบบจะสนุกแบบ culture ไทยๆอะไรเงี้ยใครที่ จอยได้ทั้ง inter fan แล้วก็ชาวไทยครับผม
พี่เตเล่นให้ผมดูได้ป่ะวันเกิดผมพอดี
โอ้
จริงเหรอ
22 มีนา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
ขอเป็นแบบของขวัญวันเกิดได้ไหม
โอเคจำได้แล้วเป็นวันเกิดโอมด้วยตรงกับวันเกิดของโอม ใช่
ได้ครับเดี๋ยวจะมีการร้องเพลง Happy Birthday ให้โอมบนเวที
เขาเรียกว่าอะไรมหรสพ
ครับผม
ได้ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ฝากเลยครับฝากเลย
ครับผมจริงก็
นิวอ๋อนิวจะมี Club Friday ครับผมล่าใกล้ๆนี้ครับผมก็ on ในวันวาเลนไทน์ครับวันที่ 14 นะครับผม ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ Club Friday ครับผม
ครับของผมเร็วสุดน่าจะเป็นเรื่องอาโฮมครับ ซีรีส์แฟนที่ทันแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำครับตอนนี้ก็ถ่ายจบเรียบร้อยปิดกล้องเรียบร้อยแล้วก็ใกล้ on air เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ฝากเรื่องทำนายไทยทักด้วยนะครับ
ก็จะมีเรื่องทำนายไทยทัพอย่างที่เฮียจินพูดแล้วก็มี fan meet ครับผม
ซีรีส์ครับ น้องสาวหายนะ ฝากติดตาม ก็ ฝาก
ขอบคุณมากครับคุณเอ็กซ์ล่ะครับมีผลงานอะไรบ้างไหมครับ โอเคพอแล้วโอเคครับ
ありがとうございます
はいありがとうございます
ありがとうございます
ถ่ายรูปทุกคนถ่ายรูปถ่ายรูปไปถ่ายรูปนะยืนเรียง
กล้องไหนครับ กล้องไหนครับ
ถือช่วงรางวัลหน่อยถือรางวัลหน่อย